แตงกวา
อืม
ญี่ปุ่น อร่อย
อืม
ดูดกดกเก็บทุกวันขายทุกวันวันละสองสามพัน
เรียบร้อยแล้วนะตัดแล้วนะ
อืม
อืม
อย่างดก ดิลูกก็ยาว ฉีดยาจะสวยกว่านี้ อันนี้แต่อันนี้ปลอดสารพิษไม่เคยฉีดยา ลูกก็จะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เดี๋ยวต้อง
แต่กินนี่ติดใจเลย ถ้ากินแล้วติดใจเลย confirm นี่ดูดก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 มาก
เอายังอ่ะ
อืม อย่างดกอย่างดก ขนาดเก็บทุกวันนะเนี่ย โตเร็ว
เนี่ยกำลังกินอร่อย โอ้ อีเป็นพวงเลยเนาะ อืม อันนี้สีเอาเอาลูกไหน อร่อย มันแน่นแต่ตรงนี้มันก็จะออกโต้นิดนึง เดี๋ยวจะรื้อ รื้อรื้อไอ้แตงกวานี้เอาแตงกวาญี่ปุ่นปลูก
อื้อหือ